ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆสัปดาห์เนี่ยเราจะได้รู้กันเลยว่าทาง Warner Brothers Discovery เนี่ยฮะเขาอยู่ในช่วงขาลงอย่างมากเลยครับ ล่าสุดนะฮะทาง Warner Brothers Discovery เนี่ยได้มีการวางแผน สิบ ปีให้กับฮีโร่ของทาง ดี ซี ครับที่เขาดูแลอยู่โดยใช้ตำราเดียวกันกับทาง Marvel Studio เลยครับ
Film Force Short News
เรียกว่ามันเป็นเป็นการก๊อปปี้แผนการก็ว่าได้นะเออเพื่อที่จะให้ ดี ซี เนี่ยตั้งไข่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับหลังจากที่มีการยกเลิกการฉายหนัง Batgirl เนี่ยตัวของ Devid Zaslav นะฮะประธานกรรมการผู้บริหารของ Warner Brothers Discovery ได้มีการพูดคุยกับบรรดาผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนของทาง Wall Street นะฮะเพื่อให้ความมั่นใจต่อแผนการอนาคตของหนังซุปเปอร์ฮีโร่ของทาง ดี ซี ครับดูเหมือนว่าตัวของ Zaslav เนี่ยได้มีการวางกลยุทธ์ สิบ ปีให้กับหนังกลุ่มนี้นะครับซึ่งถ้าหากมองดูเนี่ยตัวของ Devid Zaslav เขาได้มีการกล่าวเอาไว้ในการประชุมแบบว่าเป็นวิดีโอคอลเป็นการประชุมทางไกลนะฮะบอกไว้แบบนี้ครับว่าหากมองที่ตัวของแบทแมนซูเปอร์แมนวันเดอร์วูแมนอควาแมนเนี่ย จะเห็นว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักทุกแห่งทั่วโลกครับเราได้จัดการ reset เราได้จัดโครงสร้างใหม่ให้ธุรกิจที่เราจะพุ่งเป้าที่เราจะให้มีทีมเกิดขึ้นด้วยแผน สิบ ปีที่เราจะเน้นไปที่ ดี ซี โดยเฉพาะ เราเชื่อว่าเราสร้างธุรกิจที่มั่นคงมากขึ้นจากเดิมได้ ดี ซี ปรารถนาที่จะเลียนแบบความสำเร็จของทาง Marvel Studio นะครับที่ Disney เป็นเจ้าของอยู่มาอย่างยาวนานนะครับซึ่งตัวของเควินไฟกีก็ได้สร้างให้เป็นหนังชุดที่ทำเงินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แฟรนไชส์เหมือนกันนะตัวของ Zaslav ได้มีการจ้างอลันฮอนตัวของอลันฮอนนะฮะเป็นประธานเก่าของทาง Disney นะฮะแล้วก็เป็นเจ้านายเก่าของเควินไฟกีด้วยนะมาเป็นที่ปรึกษาเมื่อไม่นานมานี้ครับแล้วก็ตัวของ Devid Zaslav เนี่ยก็บอกในที่ประชุมทำนองว่าแบบนี้ครับ ดี ซี เนี่ยจะพยายามเลียนแบบตำราความสำเร็จของทาง Marvel Studio นะครับมันเป็นโครงสร้างเดียวกันเลยกับที่อลันฮอนบ๊อบเอเกอร์แล้วก็ตัวของเควินไฟกีได้มีการประกอบร่างประสบความสำเร็จให้กับดิสนีย์ครับผมเราคิดว่าเราจะสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและมั่นคงมากขึ้นจาก ดี ซี ได้เราจะไม่ส่งหนังเรื่องไหนออกฉายก่อนที่จะพร้อมจริงๆ ดี ซี เป็นอะไรที่เราทำให้ดีขึ้นได้นี่คือสิ่งที่ Zaslav ได้มีการบอกเอาไว้นะครับผมบอกตรงๆนะว่าหลังจากที่ Batman Trilogy ของ Christopher Nolan เนี่ยได้มีการปิดฉากลงเนี่ย Warner Brothers ก็ตอนนั้นก็ให้ตัวของแซ็ก สไนเดอร์ใช่ไหมมาสร้างจักรวาลฮีโร่ของทาง ดี ซี ในชื่อของ ดี ซี Extended Universe นะครับ เริ่มจาก Man of Steel นะฮะในปี สองพันสิบสาม แต่แล้วผู้บริหารของ Warner ก็สูญเสียความมั่นใจในตัวของ Snyder ไปนะครับจากผลงานเรื่อง Bat v Sup Dawn of Justice ในปี สองพันสิบหก นะฮะทำให้หนังบางเรื่องเนี่ยมีการประกาศออกมาเหมือนจะเป็นแบบแผนการยิ่งใหญ่อะแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับต่อมาอยู่ๆก็มีเป็นโครงการที่ชื่อว่า Justice League ขึ้นมาเลยนะฮะในช่วงนั้นนี่จำได้เลยนะจำได้เลยว่าไอ้โครงการ Justice League เนี่ยมันเข้ามาใน ในช่วงที่ Marvel Studio อยู่แค่เพิ่งสร้าง Avenger ขึ้นมานะฮะ ดี ซี ก็เลยมีการตั้ง Justice League ขึ้นมาเพื่อที่จะรีบเอามาชนนะฮะ จากนั้นนะฮะพอ Justice League สร้างรีบสร้างเกินไปเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับ Zack Snyder ก็ไม่พอใจเหมือนกันนะ ตัวของ Walter Hamada ก็เข้ามาคุมหนัง ดี ซี ในปี สองพันสิบแปด ต่อนะครับ แล้วก็มีการวางยุทธศาสตร์ใหม่นะ รวมถึงการสร้างหนัง ดี ซี ออกฉายเฉพาะทาง เอช บี โอ Max ด้วย แต่หลังจากนั้นนะตัวของ Warner Media เนี่ยก็ควบรวมกับ Discovery เออนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็น Warner Brothers Discovery ในปีนี้ แล้วก็ได้ตัวของ Devid Zaslav เนี่ยฮะเป็นหัวหน้าคนใหม่ แล้วก็ได้มีการเกิดขึ้นกับแผนการหลาย ๆ อย่างของทาง ดี ซี นะฮะ แต่ว่าผมยอมรับนะฮะว่าตัวของ Devid Zaslav ในช่วงนี้ที่เข้ามาเนี่ยเรียกว่าเข้ามาในช่วงหนักของ ดี ซี นะ หนักมากเลยนะ ไม่ใช่เบา ๆ นะครับ เพราะว่ามาในช่วงขาลงของทาง Warner Brothers ด้วย มาควบรวมกิจการ เอา Warner Brothers ควบรวมกับ Discovery ในชื่อ Warner Brothers Discovery แล้วก็ต้องมาดูแลภาพยนตร์ที่น่าจะเป็นตัวชูโรงของทาง Warner Brothers ก็คือภาพยนตร์ของทาง ดี ซี Extended Universe เอา Super Hero เนี่ยมาปั้นขึ้นมาใหม่ แต่พอกำลังจะมาปั้นเนี่ยก็มีข่าวหลาย ๆ อย่างครับ ก็คือ Batgirl กำลังจะปั้นขึ้นมาและไม่ฉายยกเลิกการฉายสัปดาห์ที่แล้วลบ footage ออกทั้งหมดเลย พอมาถึง The Flash อ่ะกำลังจะมี The Flash ออกมา อีตานักแสดงนำเอสรามิลเลอร์ก็มีปัญหาทางจิตอีก หนังก็กระท่อนกระแท่นนะฮะ ถึงตอนนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยคะแนนวิจารณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ แต่หนัง ดี ซี เนี่ยมันดีนะ บอกตรงๆว่าหนังของทาง ดี ซี เนี่ยมันมัน work นะครับ มัน work มาก ๆ เลยนะครับ ยิ่งภาพยนตร์ที่ทำมาจากการ์ตูนจากมังงะเนี่ยอย่างรูโรนิเคนชินอย่างเงี้ยฮะ work นะครับ หรือว่าจะเป็น The Sandman จำไม่ได้ว่า The Sandman ทาง Warner Brothers เป็นผู้ผลิตให้กับ Netflix หรือเปล่านะ แต่ว่า The Sandman มันเป็นฮีโร่ของ ดี ซี เหมือนกันใช่ไหมทำมาดีนะครับ ไอ้โทนหม่นหม่น dark dark ดูจริงจังจริงจังเนี่ย ผมว่ามันคือทางของ ดี ซี แล้วแหละ Warner Brothers แค่เกลามันครับ เกลา เกลาให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น เกลาให้มันมีอารมณ์มากกว่านี้มากขึ้น ผมว่ามันคือทางที่ใช่ของทาง ดี ซี เหมือน The Batman อ่ะของ Matt Reeves อ่ะโอ้โหโคตรดีเลย ผมโคตรชอบเลยอ่ะรอดูกันแล้วกันนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel